Hello darling, how are you? สวัสดีที่รัก คุณเป็นอย่างไรบ้าง Hello my darling. สวัสดีที่รักของฉัน I am fine. ฉันสบายดี And you, how are you? คุณล่ะเป็นอย่างไรบ้าง I'm happy. ฉันมีความสุขดี I really want to do it. ฉันอยากทำจริงๆ It's hard. มันยาก Can you teach me? สอนฉันได้ไหม Okay, no problem. ได้ไม่มีปัญหา You can always. ได้เสมอ Anytime. ได้ตลอดเวลา Every day. ได้ทุกวัน When are you ready? พร้อมเมื่อไหร่ Today. วันนี้ Now. เดี๋ยวนี้ This time. เวลานี้ Are you ready? คุณพร้อมไหม I'm ready. ฉันพร้อม Show me. ทำให้ดูซิ Yes.
ได้เลย Well, I did it. ทำแล้ว นี่ไง Is it similar? เหมือนไหม Not like. ไม่เหมือน Not the same. ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนเดิม Not like you. ไม่เหมือนคุณ Not like me. ไม่เหมือนฉัน What should I do? ต้องทำไง Don't have to do it. ไม่ต้องทำ I made it myself. ฉันทำเอง I help do it. ฉันช่วยทำ I want to help. ฉันอยากช่วย Let me help you. ให้ฉันช่วยนะ May I help you? ให้ฉันช่วยไหม Can you tell me? บอกฉันได้นะ You can talk to me. พูดกับฉันได้นะ You can call me. โทรหาฉันได้นะ Don't be considerate. ไม่ต้องเกรงใจ Tell me anytime. บอกฉันได้ตลอดเวลา Talk to me anytime. พูดกับฉันได้ตลอดเวลา Call me anytime. โทรหาฉันได้ตลอดเวลา Please stop. หยุดก่อน Why did you stop? หยุดทำไม I have leg pain. ฉันปวดขา I have pain in my arm. ฉันปวดแขน I have to pee. ฉันปวดฉี่ I want to go to bedroom. ฉันอยากเข้าห้องน้ำ Alright, darling. ได้สิ ที่รัก Can you stop first? หยุดก่อนได้ไหม Why must you stop? ทำไมต้องหยุด I can't take it anymore. ฉันไม่ไหวแล้ว Very hot. ร้อนมากๆ Hungry Thirsty. หิวข้าว หิวน้ำ Are you very hungry? หิวมากไหม I'm very hungry. หิวมากๆ You take it easy. คุณใจเย็นๆนะ Almost finished. ใกล้เสร็จแล้ว Finish. เสร็จแล้ว Stop now. หยุดเดี๋ยวนี้ Never stop. ไม่หยุด I can stop. ฉันหยุดก็ได้ Today I would like to end clip here. วันนี้ฉันขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ See you next clip. คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ Thank you for watching. ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ Thank you for listening. ขอบคุณสำหรับการรับฟังค่ะ Thank you for clicking follow. ขอขอบคุณที่กดติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ